สวัสดีครับผมParujChannel สำหรับในคลิปนี้นะผมจะมาทำการรีวิวค่าพลัง Epic Booster เนย์มาร์จูเนียร์ที่มาพร้อมกับโรมาริโอที่ได้รีวิวค่าพลังไปแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าอัพเวลตามรวม booster เรียบร้อย หน้าการ์ดจะเดินที่ หนึ่งร้อยสอง ในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ มาในสไตล์ Creative Playmaker ในวัย ยี่สิบสี่ ปี สามารถเล่นได้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งคือริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ หน้าต่ำแล้วก็กลางรุกเนาะตำแหน่งที่ดีที่สุดเลยของเนย์มาร์ตัวเกมเขาบอกว่าจะเป็นปีกซ้ายนะครับเป็นตัวครีเอทีฟเนาะจริงๆแล้วก็หลายๆคนเนาะชอบเอาไปยืน เอ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับก็เพราะว่าเป็น Creative Playmaker เนาะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูค่าพลังการอัพแบบ auto กันก่อนนะเพราะว่าเนย์มาร์ร่างเนี้ยสามารถอัพได้หลากหลายวิธีมาก แต่ว่าลองรีวิวแบบ auto ดูก่อน การทำเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ball control เก้าสิบแปด นะครับ โอ้โห ถือว่าสูงนะ dribbling tight possession นี่สูงจัดเลย ร้อยหนึ่ง ทั้งคู่ ส่งสั้น แปดสิบสี่ เปิดบอล แปดสิบหก จบสกอร์ แปดสิบสาม ลูกโหม่งไม่ได้นะครับ ตั้งเตะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ปั่นโค้ง แปดสิบหก speed นี่คือจุดเด่นเลยนะครับ เก้าสิบสอง speed ต้น เก้าสิบสาม kicking power น้อยไปหน่อยนะครับ เจ็ดสิบหก กระโดด สี่สิบแปด ความแข็งแกร่ง โอ้โห คนหรือกระดาษเนี่ย ห้าสิบเอ็ด มังเชียบนะครับ balance อยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็ stamina อยู่ที่ แปดสิบสอง มาเดี๋ยวเราลองดูวิววิธีการปรับนะสิ่งที่ผมอยากจะให้ปรับเลยคือลด dribbling ครับผมลด dribbling ค่าพลังของเนย์มาร์เนี่ยค่อนข้างล้นนะ ผมจะลดลง สอง เลยนะครับ นี่ เห็นปะ dribbling tight possession ก็ยัง ร้อยหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เราจะได้ point คืนมา หก แล้ว แล้วก็ defense เนี่ยเอาออกไปไม่จำเป็นนะครับ เราจะได้ point คืนมาทั้งหมด เจ็ด แต้ม ซึ่งเรา เจ็ด แต้มเนี้ยไปเพิ่มให้กับโซนไหนก็ได้นะที่เราอยากจะเพิ่มนะ เพิ่มจ่ายบอลอย่างเดียวนะหรือเพิ่ม dexterity เนี่ยเห็นปะจาก เจ็ดสิบแปด นะครับการทำเกมรุกให้เป็น แปดสิบ ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือจะไปเพิ่ม low body เห็นปะ kicking power บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันน้อยว่ะเป็นปัญหาหรือเปล่าไปเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับไปเพิ่มให้ก็ได้นะลดอย่างอื่นไปเพิ่มอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแนวทางที่ผมแนะนำนะลองลด dexterity ลงก็ได้นะครับ ไปเพิ่มในส่วน shooting เนี่ยจาก สี่ กลายเป็น แปด นะให้ปั่นโค้งคมขึ้นนะครับ แล้วก็อีก สอง แต้มไปเพิ่มจ่ายบอลแบบเนี้ยก็ได้นะครับ หรือใครจะปรับเปลี่ยนวิธีไหนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้จะเพิ่มเนี่ยในพวกของการทำเกมรุกหรือเพิ่ม kicking power ให้กลายเป็นสีเขียวอ่อนก็ได้นะครับ เพิ่มลองเพิ่มดูได้นะเนย์มาร์เนี่ยปรับได้เยอะมากๆนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการเลยนะครับส่วน skill ที่เนย์มาร์มีส่วนใหญ่จะเป็นพวกเลี้ยงบอลครองบอล skill ยิงก็มีนะครับสายพลิ้วสายคล่องอะนะครับตามตามสไตล์เนย์มาร์เลยร่างนี้เป็นร่างที่มีค่าพลังสูงที่สุดนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นร่างที่เก่งที่สุดนะขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยใครถนัดแบบไหนนะเพราะแต่ละร่างเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในค่าพลังที่แตกต่างกันไปแต่ว่าร่างเนี้ยเด่นสุดคือการเลี้ยงบอลครองบอลครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยคือเด่นนะพวก speed อะไรเงี้ยแต่ว่าการจบสกอร์อะไรเงี้ยนะอาจจะแพ้ร่างอื่นบ้างนะครับ kicking power เนี่ยก็แพ้เลยนะครับหรือความแข็งแกร่งก็อาจจะแพ้บางร่างเนาะก็ใครที่เปิดมาแพ็คนี้ผมว่าเนย์มาร์เนี่ยคุ้มนะ คุ้มเลยนะครับเพราะร้อยสองด้วยหรือโรมาริโอได้เดี๋ยวก็คุ้มนะเพราะโรมาริโอก็ร้อยสามเช่นกัน